เฮ้ยโตทำไรอะ เฮ้ย เฮ้ยโตอยู่นี่นะ เฮ้ย โต เฮ้ยโต เฮ้ยทำไมลิ้นเรายาวแบบนี้เนี่ย นี่เรากลายเป็นเป็ดแล้วเนี่ย
Lion Smile
กลับมาแล้วครับ แม่วันนี้มีเกมมาใหม่ขอตังค์เล่นเกมหน่อยครับ
กลับมาก็ขอตังค์เล่นเกมเลยกันบงกันบ้านมีหรือเปล่าเนี่ย
ผมทำเสร็จตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วครับน่าน่าแม่วันนี้ที่ร้านเกมเขามีเกมมาใหม่ด้วย
อ่าเอาไปเอาไป อืม อย่ากลับดึกมากนักล่ะอืม
ขอบคุณครับ มามา เฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเฮ้ยติดติดมามามาแล้วมามาดิ อยากยิงสักคนหนึ่ง แป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยมามา
น้องๆหมดเวลาแล้วครับ
โอ้โหหมดเวลาแล้วเหรอ ขอตังค์แม่เล่นใหม่กว่า แม่ขอตังค์เล่นเกมอีกสักรอบได้ไหมแม่ กำลังสนุกเลย
อะไรแม่เพิ่งให้ไปไม่ใช่หรอ
นะนะแม่นะอีกยี่สิบบาทพอก็จะจบแล้ว
เฮ้ยยี่สิบบาทสุดท้ายแล้วนะแม่ไม่เหลือตังค์จะให้แล้ว
ลุงลุงลุงผมขอต่ออีกสิบห้านาทีนะเดี๋ยวผมจ่ายเงิน มามามา ไม่แล้วเรียบร้อยตัว เอาอีกตัวนึงดีกว่า
สาม ไอ้หนูหมดเวลาแล้วหนู
เออลุงลุงลุงผมขอ save ก่อนได้ไหมลุงอีกห้านาทีเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มีคนต่อคิวอยู่ไม่ได้ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
แป๊บนึงนี่ลุง ลุงลุงลุงเอางี้อย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวผมขอตังค์แม่มาเล่นต่อ แม่แม่แม่
อะไรอีกอะ
แม่ผมขออีกยี่สิบบาทสุดท้ายสัญญาแล้วเนี่ย
เอาไปทำอะไรกินขนมเหรอ
เออเอาไปเล่นเกมครับแม่
อีกแล้วเหรอ
ว่ายล่ะแม่อีกยี่สิบบาทสุดท้ายผม save เกมนี้เดี๋ยวผมก็จะเลิกแล้วเนี่ย
อะไรนะยี่สิบบาทสุดท้ายเหรอเอาไม้นี่ไปละกัน
เฮ้ย
เอาไม้นี่ไปละกัน
ไม่ให้ก็ไม่เอามาตีดิมาตีดิ มาดิมาดิ พี่เซฟพี่เซฟผมขอตังค์ยี่สิบบาทหน่อยสิ
จะเอาไปทำอะไรสิงโต
ผมจะเอาไปทำธุระพี่เซฟ
อืมพี่ไม่มีตังค์อ่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกพี่เซฟแม่ก็ให้เงินเท่ากันเป็นไปไม่ได้หรอกที่พี่เซฟจะไม่เหลือถ้าพี่เซฟบริสุทธิ์ใจจริงผมขอดูกระเป๋าตังค์หน่อย
อืม ก็ได้ อืม เอาไป
เฮ้ยไม่มีจริงอ่ะ เออไม่มีจริงด้วย มีแต่ชิป
ฮึฮึ
เฮ้ย ไหนบอกไม่มีไง ในฐานะที่พี่โกหกผมผมจะเอาเงินนี้ไปเล่นเกม ฝากไว้ก่อนเถอะ เงินแค่นี้ไม่น่าจะเล่นเกมพอแน่เลย ทำไงดีนะ อ๋อคิดออกแล้ว
เปิดร้านมาก เฮ้ยโตทำไรอ่ะ เฮ้ย หยุดนะ เฮ้ยโตหยุดอยู่นี่นะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หยุดอยู่นี่นะ หยุดอยู่นี่นะเฮ้ย โต เฮ้ยสิงโต
เฮ้ยทำไมลิ้นเรายาวแบบนี้เนี่ย นี่เรากลายเป็นเปรตเหรอเนี่ย แล้วทำไมตาเราจะหลุดแบบเนี้ย
โต โต ตื่นเร็วโต
นี่ผมเป็นอะไรไปเนี่ย พี่เซฟผมฝันว่าผมเดินผ่านนรกอะพี่เซฟแล้วผมก็เห็นตัวผมเองอะเป็นเปรตอะลิ้นยาวมากเลยอะ
โตฝันแบบนี้ ลิ้นยาว พี่รู้ละ ที่สิงโตฝันเป็นเป็ดลิ้นยาว ต้องเกี่ยวกับสิงโตขโมยเงินแม่แน่นอน
ไม่ใช่ ที่ผมเป็นเปรตลิ้นยาวผมต้องทำผิดอะไรนะ เพื่อนๆครับ ช่วยกันบอกหน่อยนะครับว่าผมทำผิดเกี่ยวกับอะไรผมถึงเป็นเปรตลิ้นยาวสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับรา
ว้า
ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าผมทำผิดอะไรถึงเป็นเปรตลิ้นยาว
เพราะสิงโตขโมยเงินแม่แน่นอน
ไม่ใช่
โตขโมยเงินแม่
ทำอะไรนะ